ปักหมุดไว้ให้แล้วตามกันมาได้เลยกับร้านข้าวแกงกะหรี่ลับๆย่านอารีย์เป็นอีกหนึ่งร้านข้าวแกงกะหรี่ที่มีความโดดเด่นในรสชาติแบบถึงเครื่องและขอเริ่มด้วยข้าวแกงกะหรี่ที่จัดเต็มให้เครื่องกันมาแบบล้นชาม ซึ่งตัวข้าวเนี่ยเขาจะใช้ข้าวจากจังหวัดนิงาตะเป็นข้าวพันธุ์อันดับหนึ่งจากญี่ปุ่นโปะมาด้วยหมูทงคัตสึและกุ้งทอดชิ้นโตๆมาพร้อมด้วยผักต่างๆ ที่เราสามารถ add on ได้ตามใจชอบ กินคู่กับน้ำราดแกงกะหรี่ที่มีชีสยืดๆและไข่ดาวเยิ้มๆต้องยอมรับเลยว่าตัวข้าวของเขาเนี่ยเนื้อสัมผัสเนี่ยนุ่มละมุนบอกเลยว่าโดนคำนี้มัดหัวใจเราได้แบบเต็มๆคำและถ้าใครเป็นสายเนื้อขอให้สั่งสเต็กเนื้อวากิวออสเตรเลียกระทะร้อนในเซ็ตจะมีทั้งข้าวญี่ปุ่นสลัดผักและซุปมิโซะและเราสามารถย่างบนหินได้เองเพื่อเลือกระดับความสุกยิ่งราดด้วยน้ำแกงกะหรี่แล้วก็บอกเลยว่าเป็นความอร่อยที่ตราตรึงและกาดอกจันตัวแดงๆไว้เลยกับเมนูแนะนำอย่างแฮมเบอร์
เสิร์ฟมาคู่กันกับไข่ดาวและเนโปลิตันเป็นราเมงเส้นสดผัก
แฮมเบอร์กของที่ร้านเนี่ยจะมีส่วนผสมของเนื้อหมูและเนื้อวัวจะให้ texture ทั้งได้เคี้ยวและความนุ่มแทบจะละลายไปในปากเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ใครได้มาลองแล้วก็ต้องติดใจกลับไปทุกรายปิดท้ายด้วยของหวานโฮมเมดอย่างคัสตาร์ดจะใช้วานิลาแท้ 100%ซึ่งทางร้านเนี่ยตั้งใจพิถีพิถันในการทำเป็นอย่างมาก และพิเศษใครที่เห็นคลิปเนี้ยเพียงแจ้งพี่ๆทางร้านรับไปเลย mini fresh โยเกิร์ตและสำหรับใครที่อยากมาลองเมนูอร่อยแบบนี้ก็แวะกันมาได้กับร้านเซนเรียวคุข้าวแกงกะหรี่จัดเต็มร้านเขาจะอยู่ในซอยเล็กๆ ตรงข้ามบ้านยศวดีเลยอารีซอย 2 มา เข้ามาในซอยให้มองขวามือเดินตามขึ้นบันไดเหล็กสีดำไปที่ชั้น 2 ก็จะเจอกับร้านเซนเรียวคุที่บรรยากาศเนี่ยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยเป็นอีกหนึ่งร้านข้าวแกงกะหรี่ที่รสชาติเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนแล้วเจอกันเมนูหน้าครับไปแล้ว bye.